หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เริ่มจับจังหวะ Position Set ปรับกระบวนท่าทาง ครั้งที่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด
ลอย โทมัสและบอลลอยได้
เมื่อบอลลอย ยิงทะลุจะเกิดขึ้นได้
ต่อไปกลับไปที่สมมติฐานเดิม Setting Position Set ตำแหน่งการยืนยิง
สิบ สอง สิบสาม สิบสี่
ใกล้เข้ามา
สิบห้า
ยิงแปรก
สิบหก
อีกนิด
สิบเจ็ด สิบแปด และสิบเก้า โพธาราน่าก็เพราะข้าอหังกรา